สามกรกฎา มีนัดกับประชาธิปไตย พบบัตรติดตัวพร้อมหัวใจไปสร้างประเทศไทยด้วยการเมืองน้ำดี
อย่าเพิ่งเหนื่อยอย่าเพิ่งเบื่อ
เราต้องเชื่อมั่นในระบอบ เราต้องคิดให้รอบคอบ
เลือกคำตอบเพื่อวันพรุ่งนี้
ดูคนดูพรรคดูใจดูนโยบายดูให้ถ้วนที ใช้สิทธิ์ใช้เสียงที่มี
เปิดทางให้คนดีไปเปิดทางให้คนไทย
สามกรกฎา มีนัดกับประชาธิปไตย พบบัตรติดตัวพร้อมหัวใจไปสร้างประเทศไทยด้วยการเมืองน้ำดี
การเมืองแก้ด้วยการเมืองทุกทุกเรื่องแก้ในคูหา
ขายเสียงเพียงเพื่อหวังเงินตราเท่ากับขายอนาคตประเทศไทย ระบอบประชาธิปไตย เลือกตั้งคือคำตอบ แบ่งเขตเลือกคนที่รักบัญชีรายชื่อเลือกพรรคที่ชอบ แบ่งเขตเลือกคนที่รัก บัญชีรายชื่อเลือกพรรคที่ชอบ สามกรกฎา มีนัดกับประชาธิปไตย พบบัตรติดตัวพร้อมหัวใจไปสร้างประเทศไทยด้วยการเมืองน้ำดี เลือกคนดีเลือกพรรคดี คือคำตอบประเทศไทย
ของที่ราชพนมองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์สมัครสมานโดยมีสามัคคีมันพวกเราจะรักร่วมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล มีจัญญา รักษาชื่อ สร้างเกียรติระบือเรื่องลือไปช้านานร่าเริงแจ่มใส ไฟใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบานเรากิจการลูกเสือไทย เราลูกเสือของที่ราชพนมองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่นพวกเราจะรักร่วมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล มีจัญญา รักษาชื่อ สร้างเกียรติระบือเรื่องลือไปช้านานร่าเริงแจ่มใส ไฟใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเราลูกเสือเชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึกหนึ่งพระคุณเทิดบูชาปฏิญาณรักษัตริย์ ชาติศาสสี พวกเรา ลูกเสือสร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปองวชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเราลูกเสือเชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึกหนึ่งพระคุณเทิดบูชาปฏิญารักษัตริย์ ชาติศาสสี พวกเราลูกเสือสร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปองเกียรติคุณลูกเสือไทยแผ่ไปทั่วสากลลูกเสือไทยทุกคนต้องรักษา มุ่งทำดี
กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ท่านหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล ท่านผู้ชงพุทธาวงศ์รองเลขาธิการป้องกันการเลือกตั้ง ท่านประธานกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่ท่านบรรพสัปดาห์กร
ข้าลูกเสือ เชื้อไทยใจเคารพ ค่ะในช่วงโอกาสต่อไปนี้นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล จะเข้าเตรียมเข้าสู่พิธีการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสเจริญพระชนมพรรษาครบ แปดสิบสี่ พรรษาค่ะ กอง ตรง
เนื่องใน อภิรักขิตสมัยมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่พรรษาในองค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว ปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราชทรงพระมงคลวโรกาสแห่ง พรรษานี้ย่อมเป็น เหตุอันสมควรยิ่งแก่ความ ปิติยินดีของพสกนิกรไทย โดยทั่วหน้า ด้วยเหตุว่า องค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวได้ทรงพิสูจน์ให้ทั่วโลกได้ประจักษ์ ระยะเวลาแห่งพระชนชีพนั้น ทรงเป็นระยะเวลายาวนานที่ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้ทรง ทั้งพระวรกายพระสติปัญญา ตลอดจนพระปรีชาสามารถ ทั้งหลายทั้งปวงเพื่อพระราชทานแก่พสกนิกรชาวไทยนานเฉลิมศักดิ์เป็นมิ่งขวัญร่มโพธิ์ทอง ของปวงข้าพระพุทธเจ้า เหล่าพสกนิกรชาวไทยตลอดกาลนิรันดร์เทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ลูกเสือตามระเบียบ
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล กระผม นายสุชาติใจภักดีผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่ ในนามของผู้บังคับบัญชาลูกเสือ และลูกเสืออาสากกต เพื่อพัฒนาประชาธิปไตยจังหวัดเชียงใหม่ ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ร้อยปีลูกเสือไทย ลูกเสืออาสากกตร่วมใจเทิดไท้องค์ราชัน
โรงเรียนโกวิทธำรง เราจะปรบมือ ให้กับผู้แทนชุดที่หนึ่งและชุดสุดท้ายเท่านั้น เราจะปรบมือให้กับผู้แทนโรงเรียนชุดที่หนึ่งและชุดสุดท้ายนะคะ โรงเรียนหอพระ โรงเรียนกาวิละวิทยาลัย โรงเรียนเมตตาศึกษา โรงเรียนเชียงใหม่คริสเตียน โรงเรียนชลประทานผาแตก โรงเรียนสันกำแพง
ครับขอลูกเสือไม่ตบมือเราจะตบมือชุดสุดท้ายอีกชุดเดียวครับขอบคุณมาก
โรงเรียนสามัคคีสันม่วง
ยืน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 ครับหน้าลูกครับลูกครับ หน้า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 เลยโอเคลูก หนึ่งอ่าโอเคลง ครับ
โรงเรียนชุมชนบ้านขุนกลาง
หน้าหน้าเลยพร้อมพร้อมมาหนึ่งครับลง
โรงเรียนบ้านห้วยส้มปล่อย โรงเรียนไทยรัฐวิทยาสิบสอง โรงเรียนตั้งเติม โรงเรียนชุมชนบ้านบกครกน้อย
ครับเชิญครับ ลงเชิญครับ
และโรงเรียนสหมิตร
เรียนท่าน รองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งท่านผู้ทรงมิตราบกที่ เคารพรักอย่างสูง กราบเรียนท่านผู้อำนวยการสำนักงานเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งท่านอิสระเสียงเพราะดีที่เคารพยิ่ง ท่านประธานกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่ ท่านมานพศักดาพร ท่านคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่ในกรอบเดียวกันของความเป็นคนไทยและระบบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยในประเทศไทยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข นารีข้างหลังด้วยน่ารักมาก เข้มแข็งมาก เรื่องที่ลูกเสือและเนตรนารีทุกคนควรจะได้มุ่งมั่นศึกษา
โดยเฉพาะท่านที่เป็นลูกเสืออาสากกตที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้นั้นรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งทีเดียวนะครับ ได้มีโอกาสมาพบกับ พี่น้องลูกเสือ สองพันห้าร้อย คน มองลงไปข้างล่างแล้วรู้สึกว่าวันนี้ตื่นเต้นเป็นพิเศษในการเป็นครู เมื่อสักครู่นั้นคุณครูผู้ชมก็ได้บอกแล้วว่า ท่านมีภารกิจนะครับ ครูเองนั้น ก็ต้องบอกว่าเป็นครูโดยอาชีพ เหมือนกับท่านผู้บังคับบัญชาลูกเสือที่นั่งอยู่ข้างล่าง
เพื่อรณรงค์เชิญชวนให้ประชาชนผู้มีส่วนร่วมในการ
ถึงสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นในแง่ต่างๆ อาทิสภาพการจราจร การเสียเวลารอใช้สิทธิ์ การตรวจสอบรายชื่อผู้สมัคร และพรรคการเมือง โดยเฉพาะที่ที่มีคนลงคะแนนเลือกตั้งมาก ซึ่งปัญหาคือใช้สิทธิ์ของประชาชนเป็นสิ่งที่กกตและฝ่าย สภาที่ออกคือการสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องให้ประชาชน โดยเฉพาะผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ซึ่งเป้าหมายไม่ได้อยู่เพียงให้มี
ลำดับต่อไปนะเจ้าท่านประธานในพิธีจะได้ลั่นฆ้องชัยนะเจ้าเพื่อเป็นนัสัญญาว่าสามกรกฎาคมห้าสี่เข้าคูหากากบาทเลือกคนดีมั่นกเจ้า
โอ้ ไก่ขันแล้วเฮ้ยรีบอาบน้ำอาบน้ำแล้วไปเลือกตั้งกันโอ้โหวันนี้วันดีเราไปทำหน้าที่ของคนไทยกันไปเลยครับเอ้า
Let's go ไปด้วยค่ะ
ดวงตะวันสาดแสงส่องฟ้าอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมสองห้าห้าสี่
แปดโมงเช้าถึงสามโมงเย็นเวลาดี เตรียมบัตรประชาชนที่มีออกไปทำหน้าที่ตามสิทธิของคนไทย ประชาชนที่มีสัญชาติไทยสิบแปดปีขึ้นไป ต้องไปใช้ สิทธิ์
ซื้อสิทธิ์ขายเสียงเป็นการกระทำที่ผิด
คนเหนือใต้กลางคนอีสานก็หนึ่งสิทธิ์ช่วยกันเลือกช่วยกันคิดเลือกคนดีเข้าสภา
แต่แบ่งเขตเลือกคนที่รักบัญชีรายชื่อเลือกพรรคที่ชอบ
ให้หัวใจเราคือคำตอบเลือกคนที่ชอบกาเบอร์ที่ใช่ ประชาชนที่มีสัญชาติไทยสิบแปดปีขึ้นไปต้องไปใช้สิทธิ์ ซื้อสิทธิ์ขายเสียงเป็นการกระทำที่ ผิด คนเหนือใต้กลางคนอีสานก็หนึ่งสิทธิ์ช่วยกันเลือกช่วยกันคิดเลือกคนดีเข้าสภา
แบบแบ่งเขตเลือกคนที่รักบัญชีรายชื่อเลือกพรรคที่ชอบ
ให้หัวใจเราคือคำตอบเลือกคนที่ชอบกาเบอร์ที่ใช่ทุกเสียงคือพลัง สรรสร้างประเทศไทย
อย่าลืมไปเลือกตั้งกันนะคะอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมสองห้าห้าสี่ค่ะ เวลาแปดนาฬิกาถึงสิบห้านาฬิกาค่ะ
อย่าลืมไปเลือกตั้งกันนะคะ ให้หัวใจเราคือคำตอบเลือกคนที่ชอบกาเบอร์ที่ใช่ทุกเสียงคือพลัง สรรสร้างประเทศไทย
อย่าลืมไปเลือกตั้งกันนะคะอาทิตย์